Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำนะคะ ในคลิปวิดีโอสื่อการสอนภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในวิชาสนทนาภาษาอังกฤษหรือ conversation นั่นเองนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าการสนทนาในวันนี้ครูน้ำจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ วันนี้นะคะเราจะยังอยู่กันใน Classroom English นะคะ ภาษาอังกฤษง่ายๆ วันนี้ก็แปลว่าห้องเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เราต้องจินตนาการว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องเรียนภาษาอังกฤษ ห้องเรียนที่จะเป็นการสนทนานะคะ เราจะได้เพิ่มความตื่นเต้นแล้วก็ความที่อยากจะเรียนน่าเรียนมากขึ้นนะคะ ในการเรียนวิชาสนทนาภาษาอังกฤษค่ะ อ่ะโอเค วันนี้นะคะครูน้ำก็จะ welcome to conversation room มายินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องสนทนาภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนจินตนาการภาพนะคะว่าวันนี้ครูน้ำจะพานักเรียนไปสนทนาประโยคง่ายๆ ในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่ครูน้ำจะพานักเรียนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับการสนทนาภาษาอังกฤษตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะ back to school ค่ะ กลับไปอย่างโรงเรียนนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าการทักทายผู้อื่นเนี่ย เราจะใช้ประโยคคำถามและก็การตอบอย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดู part one นะคะ สมมติว่าตอนนี้นักเรียนอยู่ที่โรงเรียนเห็นไหมครูน้ำพยายามจินตนาการ พยายามทำรูปแบบให้นักเรียนอยู่ในโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วการสนทนาหรือ conversation เนี่ยในวิชานี้นักเรียนจะต้องฝึกพูด ถึงครูน้ำไม่ได้ให้แบบฝึกหัด ไม่ได้ให้การบ้านเป็นวิชาเดียวเนี่ยที่ไม่ได้ให้แบบฝึกหัดให้การบ้านเลยนะคะ แต่ให้นักเรียนอะลองฝึก reading นะคะ ฝึก speaking ก็คือการอ่านแล้วก็การพูดประโยคสนทนาที่ครูน้ำกำหนดให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ วันนี้นะคะบทสนทนานะคะก็จะเป็นการแนะนำตนเองนะคะ เหมือนเอ่อเรา เปิดเรียนมา สมมุติครูน้ำเปิดเรียน แล้วทีนี้มีเพื่อนใหม่เข้ามาในห้องเรียนเรานะคะ เราจะใช้คำถามหรือการตอบคำถามว่าอย่างไรถ้ามีการแนะนำตนเองหรือการทักทายนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ครูน้ำจะจำลองเหตุการณ์ว่าอ่าสองคนนี้เขาได้สนทนากันเนาะเหมือนเขากำลังเดินมาเดินเดินเดินแล้วมาเจอกัน แล้วเขาก็เนี่ยได้ทักทายแล้วก็ แลกเปลี่ยนชื่อกัน อย่างฟ้าเดี๋ยวมาดูฟ้านะคะ เขาบอกว่าฟ้าพูดว่า hello my name is ฟ้า คนนี้ก็ทอมก็บอกว่า hey I am Tom นะคะนักเรียน อันนี้คือเป็นการ แนะนำตนเองใช่ไหมคะ uh, hello ครูน้ำเคยอธิบายไปว่า hello เนี่ยส่วนมากอาจจะใช้กับได้ทุกคนทั่วไปแหละ แต่บางที hello เนี่ยจะต้องเป็นคำสุภาพเนาะ แล้วก็ใช้กับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ส่วนทอมบอก hey ใช้ได้สองแบบ hey หรือ hi ก็ได้นะคะ Hi I am Tom Hi ก็แปลว่าสวัสดีเป็นคำทักทายนะคะ แล้วการแนะนำตนเองนะคะ ใช้ได้สองรูปแบบอย่างที่ตามสไลด์เลยค่ะนักเรียน เราจะใช้ my name is ก็ได้ my name is Far my name is teacher น้ำ หรือจะใช้รูปแบบประโยคย่อก็ได้ I am Tom หรือ am Tom ก็ได้นะคะ อันนี้คือการแนะนำตนเองเหมือนแบบเราเพิ่งมารู้จักกัน แล้วเราก็แนะนำตนเองในเรื่องของชื่อเล่นง่ายๆแค่นี้นะคะ อ่ะพอได้รู้จักชื่อกันแล้ว เราก็จะต้องมีประโยคนี้อ่าเป็นประโยคที่ครูน้ำบอกว่าไม่อยากให้นักเรียนทำผิดในการทำข้อสอบเลยนะคะ เพราะว่า ประโยคนี้เป็นประโยคสั้นๆ และก็จะเจอในข้อสอบบ่อยมากอ่ะ ฟ้าบอกว่า nice to meet you ทอมก็เลยบอกว่า nice to meet you too ประโยคนี้มันหมายความว่าอะไรเอ่ย ฟ้าเป็นคนพูดก่อนว่า ฟ้าเนี่ยยินดีที่ได้รู้จัก แล้วทอมก็เลยพูดว่า nice to meet you too ก็คือยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะคะ ประโยคแบบนี้เรามักจะใช้กับบุคคลที่เราเพิ่งรู้จักเนาะ แล้วก็เป็นการแสดงมารยาทว่าเราก็ยินดีที่ได้รู้จักเขา และเขาก็ยินดีที่ได้รู้จักเราเช่นกันค่ะนักเรียน ทีนี้นักเรียนจะถามในเรื่องเกี่ยวกับอายุใช่ไหมคะ พอนักเรียนรู้จักเพื่อนคนนี้ไปได้สักพักหนึ่งแล้ว นักเรียนก็อาจจะอยากรู้ในเรื่องของประวัติส่วนตัวของเพื่อนคนนี้นะคะ เราก็ใช้คำถามง่ายๆอ่ะบางทีเพื่อนร่วมชั้นเรียนในห้องเรียนของเราเนี่ยบางทีบางคนอายุไม่เท่ากันเนาะ ถ้านักเรียนอยากถามในเรื่องของอายุให้นักเรียนถามไปเลยว่า how old are you คุณอายุเท่าไหร่คะ ทอมก็บอกว่า I'm ten years old อ่า นี่คือการถาม ฟ้าถามทอม ทีนี้ทอมถามฟ้าบ้างนะคะ ถ้าคู่สนทนาของเราถ้าเขาตอบคำถามแล้ว เขาก็อยากจะรู้เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของคุณเหมือนกัน คุณก็จะต้องตอบเขาเหมือนกันนะคะ ทอมก็ถามกลับว่า how old are you คุณอายุเท่าไหร่ ฟ้าก็บอก I'm ten years old ก็คือทั้งสอง คนนี้อายุเท่ากันเขาก็ต้องเป็นอะไรกันคะ เป็นเพื่อนกันนั่นเองนะคะ อันนี้คือรูปแบบข้อมูลส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเป็นประโยคคำถามง่ายๆที่นักเรียนเนี่ยพอจะคุ้นเคยคุ้นชินกับประโยคการใช้ถามอายุอยู่นะคะ ทีนี้นอกจากจะรู้อายุแล้วเอออยากรู้ว่าเพื่อนคนนี้เขาอาศัยอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน เราก็จะใช้คำถามว่า Where do you live? อ่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน ทอมก็เลยบอกว่า I live in ชลบุรีอ่าทอมเนี่ยอาศัยอยู่ที่ชลบุรีหรืออยู่ที่จังหวัดชลบุรี นอกจากชลบุรีเนี่ยหนูตอบอย่างอื่นได้ไหมคะครูน้ำได้ค่ะ ถิ่นที่อาศัยอยู่อ่ะหนูอยู่ตรงไหนหนูก็พูดชื่อตรงนั้นเลยค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในชลบุรี อาจจะไม่ได้อยู่สัตหีบอาจจะอยู่โซนบ้านฉาง ระยอง หรือบางคนอาจจะแบบจากกันไปแล้วไม่เจอกันนานก็เลยถามว่า where do you live คุณอาศัยอยู่ไหนตอนนี้ก็คือ I live in แล้วตามด้วยชื่อสถานที่หรือชื่อจังหวัดก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคง่ายๆเนาะในการถามเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ สำหรับการใช้คำถามในเรื่องของอการเดินทางเนาะว่าเพื่อนของเราเนี่ยไปโรงเรียนอย่างไรนะคะ เราก็จะใช้คำถามนี้เลยค่ะ คือ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไรคะทีนี้เพื่อนนักเรียนบางคนหรือตัวนักเรียนอาจจะไปโดยแบบเอ่อรถมอเตอร์ไซค์จักรยาน เดิน หรืออาจจะไปโดยรถยนต์หรือรถโดยสารก็ได้นะคะทอมก็เลยบอกว่า I go to school by bus เปลี่ยนจาก by bus เป็นยานพาหนะอย่างอื่นได้ไหมได้ค่ะ นักเรียนอาจจะเป็น by car นะคะ by bike by motorcycle อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยว่านักเรียนเนี่ยเดินทางไปโรงเรียนด้วยยานพาหนะชนิดใดนั่นเองค่ะ อ่ะอีกหนึ่งประโยคคำถามแล้วก็อีกหนึ่งประโยคคำตอบนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการถามระดับชั้นเรียนทีเนี้ยในคลิปข้างต้นนะรู้เลยล่ะว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ เขาอายุเท่ากันแต่ก็ยังอยากรู้อีกว่า ทอมมาเขาอยู่ชั้นไหนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นการถามเกี่ยวกับระดับชั้นก็คือ what grade are you in นะคะ ก็คือคุณอยู่ระดับชั้นอะไร คุณอยู่ชั้นไหนอะไรประมาณนี้ถ้าพูดเป็นภาษาทั่วๆไป ทอมก็บอกว่า I am in the fourth grade ก็คือทอมบอกว่าฉันเนี่ยอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่หรือฉันอยู่ป สี่ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการถามคำถามในกรณีที่เป็นบทสนทนาในชีวิตประจำวันเนาะ เป็นการเหมือนแนะนำตนเอง ถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวทั่วไปเนาะ ทีนี้ครูน้ำก็จำลองสถานการณ์ที่ว่าอยู่ในโรงเรียนแล้วถ้าเรามีเพื่อนใหม่ new friend นะคะ เราก็จะใช้คำถามประมาณนี้เนาะ ก็คือถือว่า ได้ประโยคที่นักเรียนเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดู part two part two จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะอ่า part two ก็จะเป็นบทสนทนาในห้องเรียนค่ะ วันนี้นะคะ บทสนทนาในห้องเรียนก็ไม่ยาก ครูน้ำอยากจะฝึกไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อครูน้ำถามนักเรียนในห้องเรียนอ่ะ นักเรียนทุกคนทั้ง สี่สิบ คนนะคะ จะต้องตอบคำถามนี้ของครูน้ำได้ค่ะอ่าสมมุติครูน้ำจำลองเหตุการณ์ที่แบบว่าเกิดขึ้นอยู่ในห้องเรียนเลยวันนี้ให้เราจินตนาการว่าเราอยู่ใน conversation room สมมุติครูน้ำกำลังจะสอนนักเรียนและเริ่มจะสอนนักเรียนแล้ววิชาภาษาอังกฤษครูน้ำถามคำถามนักเรียนว่า Are you ready to learn? คุณพร้อมหรือยังสำหรับการเรียนอ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนตอบว่าอะไรคะ Yes I am แล้วถ้านักเรียนบางคนไม่พร้อมครูน้ำก็ไม่ว่าอะไรก็ตอบมาเป็นความจริงคือ No I am not แค่นั้นเองนะคะ แต่ส่วนมากใครที่เรียนกับครูน้ำเนี่ยจะต้องมีความพร้อมในการเรียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอบพร้อมกันเสียงดังว่า yes I am ค่ะ นี่คือประโยคแรกเนาะก่อนเข้าสู่บทเรียนที่เราจะเรียนกับครูน้ำในห้องเรียนค่ะ ต่อไปครูน้ำอยากรู้ว่า where is your notebook แล้วโน้ตบุ๊กของคุณอยู่ที่ไหน เออ เนี่ย อ่า นักเรียนทุกคนก็ตอบพร้อมกันว่า it is on my desk นะคะ บางทีครูน้ำอาจจะไม่ใช้คำว่าโน้ตบุ๊กก็ได้ อาจจะเป็นหนังสือเรียนของแต่ละวิชาครูน้ำอาจจะถามว่า where is your uh, pupil's book? Where is your activity book? อ่า อาจจะเป็นวิชาอื่นก็ได้ ถ้าคุณครูก็ถามมาว่ามันอยู่ที่ไหน ถ้านักเรียนเตรียมพร้อมอยู่บนโต๊ะแล้วนักเรียนก็ตอบเลย it is on my desk, it is on my table อย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาตามบริบทความเป็นจริงว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งประโยคสมมุติครูน้ำสอนเสร็จแล้ว วันนี้ครูน้ำสอนเสร็จแล้วจะเลิกคาบการเรียนสอนของวิชาภาษาอังกฤษแล้วครูน้ำถามนักเรียนว่า Do you understand? เออ คุณเข้าใจไหม ถ้านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่ครูน้ำพูดหรือสิ่งที่ครูน้ำสอนให้นักเรียนพูดว่าอะไรคะ Yes I do แต่ถ้าใครไม่เข้าใจล่ะคะ ให้ตอบว่า No I don't แค่นี้เองเนาะ เป็นประโยคง่ายๆ แต่ครูน้ำอยากให้นักเรียนมีความพร้อมแบบเวลาครูน้ำยิงคำถามอะไรมาในห้องเรียน ถามปุ๊บตอบได้เลยค่ะนักเรียน อ่ะ อีกหนึ่งคำถามค่ะครูน้ำจากถามนักเรียนว่า สมมติครูน้ำเปิดโอกาสให้นักเรียนถามครูน้ำบอกว่า Do you have any questions? คุณมีคำถามไหมอ่ะสมมติเรียนกับครูน้ำแล้วแล้วครูน้ำถามว่าเข้าใจไหมอ่ะนักเรียนบอกเข้าใจแล้วคุณมีคำถามไหมเผื่อเพื่อนบางคนสงสัย ถ้านักเรียนไม่มีคำถามเออบางคนเวลาครูน้ำถามอย่างเงี้ยไม่กล้าถามหรอก ก็ใช้คำถามแบบนี้แล้วนักเรียนก็ตอบว่า no I don't แต่ถ้ามีก็ต้องตอบว่าอะไรคะ yes I do แค่นั้นเองนะคะ เราจะใช้คำถาม แบบนี้แต่เวลานักเรียนตอบก็จะตอบ yes และ no นั่นเองค่ะ หวังว่าการที่ครูน้ำเนี่ยหาอะไรมาเสริมให้เนาะหวังว่านักเรียนจะรับรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติกับครูน้ำในห้องเรียนได้อย่างถูกต้องค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปประโยคสนทนาในบทเรียนวันนี้นะคะว่าวันนี้เราเรียนไปกี่ประโยค และเราไปทบทวนประโยคบทสนทนาในวันนี้กันค่ะอ่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ อันแรกเลยก็คือ hello my name is ไหน นักเรียนลองพูดเองสิ hello my name is อ่าหรืออาจจะเป็น hey หรือ hi I am หรือจะ am ก็ได้ อย่างเช่นครูน้ำพูดง่ายๆเลยครูน้ำแสดงให้ดู hello my name is teacher น้ำ and hi I'm teacher น้ำอย่างนี้ก็ได้พูดได้สองรูปแบบเลยอ่ามีคนพูดกับครูน้ำว่า nice to meet you ครูน้ำก็จะตอบกลับเขาว่า nice to meet you too แต่ถ้าครูน้ำไปรู้จักใครคนหนึ่งแล้วครูน้ำบอกรู้สึกว่าครูน้ำยินดีที่ได้รู้จักครูน้ำก็จะพูดว่า nice to meet you แล้วเขาก็จะตอบครูน้ำว่า nice to meet you too แค่นี้เองแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักเนาะในกรณีที่ครูน้ำมีเพื่อนใหม่นั่นเองนะคะ ต่อไปคำถามง่ายๆ อยากรู้อายุใครให้ถามว่า how old are you? I am ten years old. ถ้ามีคนถามครูน้ำว่า how old are you teacher น้ำครูน้ำจะตอบว่า I am twenty-nine years old นะคะครูน้ำอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะคะ ก็ตอบไปตามความเป็นจริงเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปถ้ามีคนมาถามครูน้ำว่าครูน้ำอาศัยอยู่ที่ไหน Where do you live? ครูน้ำก็จะตอบว่า I live in สัตหีบชลบุรีนะคะ ตอบได้สองแบบก็คือครูน้ำก็อยากจะเน้นย้ำว่าครูน้ำน่ะอยู่ที่อำเภอสัตหีบอาศัยอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ และในการถามเกี่ยวกับชั้นเรียนนักเรียนยังจำได้หรือเปล่าคำถามนี้ครูน้ำเชื่อว่านักเรียนบางคนยังไม่คุ้นชินแล้วก็ทำไม่ได้ตอบไม่ได้นะคะ ในเรื่องของเกรดเกรดก็คือระดับชั้นนั่นเองนะคะ สมมุติมีคนถามเราว่า what grade are you in? ครูน้ำก็จะตอบว่าครูน้ำสมมติครูน้ำอยู่ป .สี่ ใช่ไหมครูน้ำก็จะตอบว่า I am in the fourth grade นั่นเองนะคะ ก็คือครูน้ำอยู่ชั้นป .สี่ นั่นเอง แต่ถ้าบางคนบอกว่าครูน้ำถ้าสมมติหนูอยู่ป .หนึ่ง อ่ะ I am in the first grade second third fourth fifth นะคะ six แค่นี้เองเนาะ ในเรื่องของตัวเลขเดี๋ยวครูน้ำจะมาสอนในห้องอีกที เพราะว่าการใช้ตัวเลขในเรื่องของระดับชั้นอย่างเงี้ย เราจะใช้ one two three four ไม่ได้นะคะ อันนั้นมันผิดนะคะสำหรับประโยคสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการถามเกี่ยวกับการเดินทางไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำถามนี้ก็คือ how do you go to school? I go to school by by อะไรเอ่ย นักเรียนไปโดยยานพาหนะชนิดใดอาจจะเป็น by bus by car by bike นะคะก็ให้นักเรียนลองเลือกตอบเนาะ ก็เป็น การสนทนาถามตอบง่ายๆของวันนี้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูน้ำก็ไม่ได้ให้การบ้านอะไรเลยนะคะ ในวิชาสนทนาภาษาอังกฤษ การบ้านที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือการฝึกฝนตนเองในการพูด เพราะชื่อวิชาก็บอกอยู่แล้วว่าสนทนาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของ reading แล้วก็ speaking ก็คือการอ่านแล้วก็การฟังนั่นเองนะคะ นักเรียนยังไงก็ให้นักเรียนลองฝึกสนทนา ฝึกฟัง ฝึกอ่าน ประโยคให้ถูกต้องลองฝึกถามตอบกับเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะใช้เวลาว่างในช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะบางสิ่งบางอย่างก็อยู่ที่ตัวนักเรียนเองเนาะ ถ้านักเรียนฝึกฝนนักเรียนก็สามารถทำได้นะคะครูน้ำก็ฝากไว้เพราะอยากให้นักเรียนเนี่ยชื่นชอบ แล้วก็มีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คลิปนี้ครูน้ำไม่ได้ให้การบ้านอะไรเลยนะคะ แต่แค่ให้ฝึกพูดตามคลิปนะคะ ประโยคที่ครูน้ำกำหนดให้เท่านั้นเองนะคะ ยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอ see you goodbye next clip ค่ะ student goodbye ค่ะ